ส่วนแนวทางการลงโทษตอนนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะ
ครับ
ว่าแนวทางแบบเอาให้เข็ดหลาบตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยสุดท้ายถ้าใช้จริงเนี่ยมันจะได้ผลไหมในมุมมองของนักอาชญาวิทยา
ฉีดให้ฝ่อ
ฉีดให้ฝ่อหรือประหารชีวิต
อ่า ครับ
ได้ผลจริงหรือเปล่าติดตามจากรายงานพิเศษครับ
ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คดีของนายสมคิดพุ่มพวง กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญของคนทั้งประเทศ นายสมคิดก่อเหตุฆาตกรรมในปีเดียวกันถึง ห้า ครั้ง โดยเฉพาะในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมคิดก่อเหตุถึง สี่ คดี ก่อนศาลมีคำสั่งพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต ขณะถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ สมคิดเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดี จนได้เป็นนักโทษชั้นเยี่ยม และได้รับการลดโทษตามกระบวนการทางกฎหมาย พ้นโทษในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ สิบสี่ ปี และหลังพ้นโทษได้เพียง เจ็ด เดือน สมคิดได้ก่อเหตุซ้ำอีกครั้งในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเด็นนี้รวมถึงข่าวเกี่ยวกับการข่มขืนกระทำชำเรา ทำให้เรื่องการลงโทษผู้ก่อเหตุถูกพูดถึงและตั้งคำถามอีกครั้ง ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตให้ข้อมูลว่า
สิบยี่สิบปีที่แล้วปัจจุบันก็ยังยืนยัน มีการไปเก็บข้อมูลจะเห็นว่าเด็กมาก ที่สามสี่ขวบ
ในสังคมไทยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายมุม
จริงแล้วถ้าเกิดมี
บางมองว่าการลงโทษไม่รุนแรงพอ
การเก็บข้อมูลหลักฐานข้อมูลโดยความเห็นของแพทย์แล้วก็เรียบร้อยผ่านชันสูตรเรียบร้อยเนี่ยครับ
บางคนเสนอให้ลงโทษประหารชีวิต
เช่นรูปแบบงานใหม่
หรือลงโทษโดยการฉีดยาเพื่อลดฮอร์โมนที่ส่งผลต่อความต้องการทางเพศ
ถ้าถามว่าเรื่องอัตราโทษ แน่นอนกรณีแรก ตรงนั้นขาดจรรยาบรรณมั่นใจ
เพราะเชื่อว่าจะทำให้ไม่กล้าก่อเหตุ
เราอาจจะมองเรื่องอัตราโทษ
ในมุมนักอาชญาวิทยามีมาตรการที่สำคัญอยู่สองส่วนที่ต้องทำควบคู่กัน คือการป้องกันและการลงโทษ สำหรับการป้องกันคือมาตรการที่ใช้กับคนที่ไม่เคยทำผิด หรือเคยแล้วแต่อาจคิดก่อเหตุซ้ำ ขณะที่มาตรการในการลงโทษเกิดขึ้นด้วยแนวคิดที่เชื่อว่าการลงโทษแบบตาต่อตาฟันต่อฟันจะหยุดยั้งอาชญากรได้ หากใช้มาตรการเดียวอาจไม่ได้แก้ปัญหาและป้องกันปัญหาได้อย่างแท้จริง
เราอาจจะต้องดูมาตรการในเชิงป้องกันควบคู่ไปด้วยไม่ใช่ดูแค่บทลงโทษว่า โทษหนักโทษแรงแล้วยุติปัญหาได้ไม่ใช่ยกตัวอย่างเช่น คดียาเสพติดการจำหน่ายยาเสพติดในบ้านเราเนี่ย โทษสูงสุดคือประหารชีวิตถูกไหมครับ แต่ทำไมสถิติการจำหน่ายยาเสพติดในบ้านเราในประเทศไทยไปดูได้ข้อมูลห้าปีย้อนหลังที่ผ่านมาไม่ได้พบว่าพบว่าไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยเช่นหมายความว่า บทลงโทษที่รุนแรง อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายในการหยุดยั้งอาชญากรแต่ต้องมีมาตรการอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย
ในประเด็นนี้ กรมราชทัณฑ์มีการทบทวนหลักเกณฑ์พิจารณาบุคคลที่กระทำความผิดในคดีอุกฉกรรจ์ต้องรับโทษนานขึ้น สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ต้องพิจารณาคือปมในใจของผู้ก่อเหตุที่ทำให้ลงมือลักษณะนี้ นอกจากนี้ในมุมนักอาชญาวิทยายังมองว่าหากรัฐหรือส่วนที่เกี่ยวข้องไม่มีมาตรการติดตามตัวและบูรณาการร่วมกันของส่วนงานต่างๆ ก็จะทำให้เกิดช่องว่างที่ทำให้มีโอกาสเกิดเหตุซ้ำ นรเศรษฐ์ ครองบุญเรืองถ่ายภาพ หทัยพันธ์โถดี พี พี ที วี รายงาน
อ่ะก็เป็นข้อเสนอนะครับอย่างที่หลายฝ่ายบอกนะฮะมันก็คงจะไม่ใช่มาตรการใดมาตรการหนึ่ง
ครับ อาอาจจะต้องใช้หลาย ๆ มาตรการร่วมกัน
ครับ
นะฮะ
อ่ะพักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าไปดูน้องชมพู่ที่ไปเจอศพในป่า
ครับ อืม
แล้วล่าสุดนิติเวชตำรวจบอกว่ามีร่องรอยที่อวัยวะเพศตำรวจตอนนี้สงสัยอยู่เจ็ดคนนะกำลังตรวจ ดีเอ็น
อืม
เอ ของผู้ต้องสงสัยเพื่อไปเทียบกับ ดี เอ็น เอ ในที่เกิดเหตุ
ครับ
ว่าใครคือผู้ก่อเหตุฆ่าน้องชมพู่